Shutterstock Music.
ฮัลโหลสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ครับครับสวัสดีครับก็โอ้อิจฉาคนที่ ไปอยู่กันแถวเชียงใหม่จังเลยนะฮะพิชิตวันนี้ก็เสียดายที่ที่ไปไม่ได้ก็เลยก็เลย ขออนุญาต ไลฟ์มาจาก ชิดเบียร์ก่อเกร็ดกันแล้วกันนะครับก็ถ้าใครเห็นว่า เครื่องข้างหลังพิชิตนี้ก็นี่ก็เป็นเป็นตู้ เอ ที เอ็ม Bitcoin เครื่องแรกนะครับในในเมืองไทยนะครับแล้วก็ข้างหลังนี้ก็นี่คือหน้าตาของบาร์ชิดเบียร์นะฮะดูแต่ละคนนะครับดูแต่ละคนครับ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 ก็ อากาศร้อนมากเชียงใหม่เป็นไงบ้างครับ อากาศเป็นไง อากาศดีไหมไม่ต้องถามอยู่ในห้องแอร์น่าจะดีนะครับก็ Bitcoin กับ Craft Beer มันเกี่ยวยังไงกันนะครับก็ คนก็งงเสมอนะครับที่ ที่ที่ ขึ้นมาหาพิชิตที่เกาะเกร็ดแล้วก็ ซ้ายมือเจอตู้ เอ ที เอ็ม Bitcoin ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เอ้ยตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับ พิชิตก็มักจะบอกเสมอว่า Craft Beer กับ Bitcoin แม่งเป็นเรื่องเดียวกัน เป็นเรื่องของ decentralization นะครับก็ ก็เหมือนที่พิชิตบอกอ่ะก็ พิชิตทำเบียร์ ถ้าพิชิตพูดเรื่องเบียร์เนี่ย พิชิตสามารถจะพูดได้ แปดชั่วโมง แต่ถ้า เมื่อพิชิตพูดเรื่องบิตคอยน์พิชิตพูดได้สามวันสามคืนโดยไม่ต้องนอนก็พอจะบอกได้ว่า บิตคอยน์มันมันสำคัญขนาดไหนนะครับก็ พิชิตว่า ทำเบียร์มาแปดปีนะครับ โดนจับมาแปดครั้ง ก็ ทำให้ดูอยู่ให้เห็นสอนให้ทำ แล้วก็ โดนจับให้ดูนะครับ เพราะว่าเพราะพิชิตเชื่อว่า เมื่อไหร่ก็ตาม ที่คนไทยสามารถจะ พึ่งพาตัวเองด้านความเมาได้ ประเทศนี้แม่งเปลี่ยน เปลี่ยนยังไงเหรอ เอ้าก็ เปลี่ยนเพราะมึงพึ่งพาตัวเองไง เพราะว่า คนไทยหลายคนก็ คิดว่า อาจจะมีอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วย พิชิตก็ รอมาสี่สิบเก้าปี แต่แม่งอัศวินไม่มีอยู่จริงอ่ะสุดท้าย เราก็ต้องพึ่งพาตัวเอง ทำเบียร์กินได้มันจะเปลี่ยนประเทศยังไง มันไม่เกี่ยวว่ามึงจะทำเบียร์อร่อยไม่อร่อย มันเกี่ยวว่าเฮ้ย รู้สึกว่าตัวเองมีค่า มันจะมีสักกี่ครั้งที่มนุษย์รู้ว่าตัวเองมีค่า พอตัวเองรู้สึกว่าตัวเองมีค่ามีอำนาจมี power เสร็จปั๊บเนี่ย ประเทศมันจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อ มึงตั้งคำถามที่สองคำถามที่สามต่างหากว่า what else มีอะไรอีกบ้าง ที่มึงจะพึ่งพาตัวเองได้อะไรเงี้ย นั่นคือจุดเริ่มต้น ของการที่เราจะมาคุยเรื่องของการ เปลี่ยนแปลง ที่ว่า เปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไม่ต้องเริ่มต้น จากเรา การเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด พิชิตเชื่อว่า มันเปลี่ยนแปลง by protocol นะครับเพราะ ถ้าเปลี่ยนแปลงแบบ top down มึงก็รู้ว่า มันเปลี่ยนไม่ได้จริง ไม่งั้นอาจารย์ปรีดีคงเปลี่ยนให้พวกเราแล้ว ไม่งั้น หลายคนคงเปลี่ยนให้พวกเราแล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลงแบบ top down มันมันยากมากนะครับพิชิตก็เลยคิดว่า มันมีวิธีการเปลี่ยนแปลงอีกวิธีหนึ่ง ก็คือเปลี่ยนแปลงแบบ bottom up นะครับเปลี่ยนแปลงแบบ decentralized เปลี่ยนแปลงโดยเริ่มต้นจากไอเดีย ไอเดียที่เป็นจริงยิ่งกว่านะครับ ง่ายๆ มึงลองคิดดู คนคนเดียวอ่ะมึง สองพันเก้า นะครับซาโตชิ นากาโมโตะนะครับนำเสนอไอเดีย ออก white paper Bitcoin ออกมานะครับ ปล่อย source code ออกมา คนคนเดียวหรืออาจจะคนกลุ่มเดียว มันทำให้ รัฐบาลทั่วโลก จะต้องมาพูดถึง อุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซี รัฐบาลทั่วโลก จะต้องมาพูดถึง ซี บี ดี ซี Central Bank Digital Currency มัน Amazing ไหม พี่เชื่อว่า มัน Amazing มากนะครับเพราะฉะนั้น พี่เชื่อว่า Bitcoin ก็คือ once in a lifetime เป็นโอกาสของพวกเรานะครับ ก็ พิชิตจับ Bitcoin เมื่อ แปด ปีที่แล้ว สองพันสิบสอง นะครับ ได้ Bitcoin ครั้งแรกมาจากการขุด ขุดด้วย ยู เอส บี แต่หลังๆ Bitcoin ที่พิชิตถืออยู่ ได้มาจากการต้มเบียร์นะครับ เพราะฉะนั้น Bitcoin ที่พิชิตมีอยู่ในมือตอนนี้ได้มาจากการขายเบียร์ น้องๆหลายคนตอนนี้ มาสารภาพร้องไห้กับพิชิต ว่าผมไม่น่าจ่ายค่าเบียร์ให้พิชิตเลยได้บิตคอยน์เบียร์ที่แพงที่สุดในโลกใบนี้ก็คือชิดเบียร์เมื่อหกปีที่แล้ว มึงต้องจ่ายพิชิตประมาณหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นซาโตชิ แต่วันนี้ใครมากินเบียร์ที่ชิดเบียร์จ่ายพิชิตแค่ ห้าพันซาโตชิมึงก็รับชิดเบียร์ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นโชคดีพิชิตก็มีบิตคอยน์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ไม่เคยขายนะครับ ไม่เคยขายบิตคอยน์นะครับ ก็วันนี้พิชิตบอกว่าใครที่มีบิตคอยน์แล้วขายบิตคอยน์คือคนโง่ แสดงว่ามึงไม่รู้เหี้ยอะไรเลยนะครับ เพราะบิตคอยน์เป็น saving technology นะครับ Bitcoin เป็น saving technology ที่ดีที่สุด เงินคืออะไร เงินคือตัวเก็บพลังงานเหลือใช้ เงินคือตัวเก็บมูลค่า มูลค่ามาจากไหน มูลค่าก็มาจากพวกเราไปทำงาน สร้างคุณค่า พวกเราใช้เวลา เพราะฉะนั้นง่ายๆเชื่อเงินก็คือตัวเก็บเวลา เงินคือเทคโนโลยี วันนี้โลกกำลังมีเทคโนโลยีในการเก็บเวลา เพราะฉะนั้นเชื่อมันเจ๋งมาก พิชิตเสียดายนะครับ ยังไม่จบกระบวนการทางความคิด ตั้งแต่ หก ปีที่แล้ว ไม่งั้นก็คงมีบิตคอยน์เยอะกว่านี้นะครับ วันนี้มีไม่เยอะ แต่เห็นแล้วว่าบิตคอยน์มันจะเป็นยังไงนะครับ อีก ห้า ปีข้างหน้า อีก สิบ ปีข้างหน้านะครับพิชิตเชื่อว่าบิตคอยน์กำลังจะกลายเป็น global reserve currency นะครับมึงดู ถามว่าก่อนหน้านี้เวลาเราสร้างคุณค่า เวลาเราสร้างพลังงาน เรามีพลังงานเหลือใช้ พวกเราเก็บคุณค่าไว้ที่ไหนบ้างรู้ไหมเก็บไว้ในทองคำเผลอๆประมาณสิบ trillion ยู เอส ดอลลาร์เก็บไว้ในบัญชี offshore เผลอๆสิบ trillion ดอลลาร์เก็บไว้ในเงินสดเก็บไว้ในหุ้นเก็บไว้ในที่ดินคอนโดเขาบอกว่าโลกนี้มีการเก็บพลังงานเหลือใช้ไว้ประมาณสามร้อยล้านสามร้อย trillion ยู เอส ดอลลาร์วันนี้บิตคอยเก็บพลังงานอยู่ที่ประมาณหนึ่ง trillion ยู เอส ดอลลาร์มันกำลังจะเกิดขั้นตอนของการโยกย้ายพลังงานจากสามร้อยล้าน ยู เอส จากสามร้อยล้าน trillion มาหาบิตคอยซึ่งวันนี้ถือพลังงานอยู่แค่หนึ่ง trillion มึงคิดดูก็แล้วกันว่าถ้ามันย้ายพลังงานมาแค่ห้า trillion สิบ trillion บิตคอยมันมีอยู่แค่นี้ยี่สิบเอ็ดล้านยี่สิบเอ็ดล้านไร่มึงคิดดูว่ามึงมีแค่ยี่สิบเอ็ดล้านไร่แล้วบิตคอยมันจะเป็นยังไงก็พี่จิ๊กก็เชื่อว่าบิตคอยณวันนี้อีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยมันคือเครื่องมือ Cheat Space and Time เป็นเครื่องเป็นเครื่องมือโกงเวลานะครับเพราะงั้นพลังงานเหลือใช้ทั้งหมดตอนนี้พิชิตเก็บไว้ในบิตคอยทั้งหมดนะครับพิชิต liquidate สินทรัพย์ทั้งหมดที่คิดว่าตัวเองไม่ได้ใช้ก็เข้าไปเก็บไว้ในบิตคอยไม่น่าเชื่อมึงรู้ว่าว่าพิชิตเริ่มซื้อบิตคอยครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปีที่แล้วนี่เองพิชิตซื้ออยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะครับแล้วก็ซื้อเรื่อยๆซื้อทุกสัปดาห์ซื้อทุกเดือนนะครับหนึ่งล้านกูก็ซื้อล้านสองกูก็ซื้อล้านสี่กูก็ซื้อเมื่อคืนยังซื้อเลยล้านสี่กว่าๆนะครับมีเมื่อไหร่ซื้อเมื่อนั้นนะครับเพราะมันยังถูกเยี่ยๆหนึ่งบาทโง่ๆของมึงเนี่ยหนึ่งบาทที่ตกตามพื้นถนนตามห้องน้ำของมึงเนี่ยมึงยังแลกได้มาตั้งหกสิบซาโตชิถูกเยี่ยๆ <laughs> เพราะฉะนั้นพิชิตวันนี้ทำทุกอย่างเพื่อเก็บพลังงานตัวเองไว้ในบิตคอยแต่หลายคนไม่รู้ คอแห้งเชี่ยแดกเบียร์ก่อน แต่หลายคนไม่รู้ว่าทำไมเราต้องเก็บพลังงานไว้ในบิตคอยน์ พี่ชิตยกตัวอย่าง ว่า สมมุติว่า อีกห้าปีข้างหน้า พี่ชิตสามารถจะเก็บได้สิบบิตคอยน์ อีกห้าปีข้างหน้า คาดเดาว่าบิตคอยน์หนึ่งก็ตีว่าสักห้าล้าน แสดงว่าพิชิต มีทรัพย์สินอยู่ประมาณห้าสิบล้าน อีกห้าปีข้างหน้า สมมุติว่าพิชิต อยากใช้เงินสักห้าล้าน เอาไปซื้อรถหรือไป ซื้อบ้าน หรือไปลงทุน หรือไปเปิดบาร์ คราฟต์เบียร์ พิชิตขอถามหน่อย พิชิตควรจะทำยังไงนะครับพิชิตมี สินทรัพย์อยู่ในบิตคอยน์ห้าสิบล้าน ต้องการใช้เงินห้าล้าน พิชิตตั้งคำถามนี้มา น่าจะ ตั้งคำถามนี้ ให้คนฟังน่าจะเกือบสองร้อยคน แต่คนส่วนใหญ่ ตอบผิดหมดเลยนะครับ คนส่วนใหญ่บอกว่า ก็ขายบิตคอยน์สิพี่ พิชิตบอกว่ามึงจะบ้าเลยเฮียใครเขาขายกันบิตคอยน์ ก็ไปกู้เว้ย ก็ไปกู้ นะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลเดียวที่พิชิตอยากเก็บบิตคอยน์ไว้เยอะที่สุด นะครับเพราะว่าพิชิตสามารถที่จะ กู้ โดยใช้บิตคอยน์ค้ำประกันได้เพราะฉะนั้นพวกเราจำไว้ให้ดีนะครับว่าเหตุผลที่เราสะสมบิตคอยน์วันนี้ก็เพื่อเราสามารถจะเข้าถึงเครดิตซึ่งพิชิตก็เชื่อว่า ถ้าคนไทยสามารถจะเก็บพลังงานตัวเองไว้ในบิตคอยน์นะครับโดยเฉพาะประชาชนชาวไร่ชาวนาชาวบ้านนะครับ นี่คือน่าจะเป็น อีกหนึ่งเหตุผลอีกหนึ่งทางออกนะครับว่าว่าเราพอจะใช้บิตคอยน์ช่วยเหลือชาวบ้านได้ยังไงนะครับไม่ใช่ว่า มึงจะใช้เงินสองแสนวันนี้ มึงเอาโฉนดไปค้ำประกันนะครับ อยากจะกู้เงินส่งลูกเรียนอยากลงทุนสองแสน เอาโฉนดที่ดินไปค้ำประกัน สุดท้ายนายทุนแม่งก็ยึดโฉนดมึงเคยเห็นปัญหาไหมที่บ้านหลังหนึ่งเก็บโฉนดไว้เป็นพันฉบับสองพันฉบับ เพราะชาวบ้านเราเก็บพลังงานเหลือใช้ผิดที่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พิชิตเชื่อว่าทั้งพวกเราเองนะครับที่มาชุมนุมกันวันนี้หรือว่าคนภาครัฐก็ตามนะครับถ้ามึงจะช่วยคนไทยถ้ามึงจะช่วยประเทศไทยมึงต้องให้ความรู้ชาวบ้านว่ามึงต้องเอาพลังงานเหลือใช้ของมึงเก็บไว้ในบิตคอยน์นะครับเพราะว่าเราจะเข้าเข้าถึงเครดิต นะครับและนั่นคือ เหตุผลที่ไทยไม่พิชิตคิดว่า อีกสิบปีข้างหน้า นะครับพิชิตใช้เวลาแปดปี ทำวงการ craft เบียร์นะครับพิชิตตั้งใจจะใช้เวลาอีกสิบปีข้างหน้านะครับเพื่อจะ ทำธนาคารคริปโตนะครับก็คือพิชิตตั้งชื่อว่า แบงก์กู นะครับ แบงก์กูไม่ใช่ fractional reserve bank ไอ้เหี้ยแบงก์ที่ back up ด้วย Bitcoin ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นมึงลองพูดสิแบงก์กูใช่มึงพูดสิแบงก์กูไอ้สัตว์คือแบงก์กูคือแบงก์มึงนั่นแหละนะครับเพราะงั้นถ้าใครอยากติดตามเพิ่มเติมนะครับในโครงการแบงก์กูของพิชิตก็ ลองเข้าไปได้นะครับในเว็บไซต์ satoshi ดอท คอม นะครับแล้วก็ เดี๋ยวอีกสองวีคนะครับก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมนะครับพิชิตจะพูด ชิดทอล์กนะครับชิดทอล์กครั้งที่เก้า นะครับก็จะพูดเรื่องแบงก์กูนะครับที่โรงเบียร์มิตรสัมพันธ์ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับใครว่างก็ก็เชิญนะครับเชิญมาเจอกันนะครับก็ก็พิชิตว่าได้ใช้เวลาพอสมควรนะครับ อ่าไอ้เหี้ยอยากมึงได้แดกเบียร์กับพิชิตจังเลยตอนนี้มันคงมันกว่านี้แน่ถ้าอยู่ในห้องโอ้วันนี้เสียดายเราไม่ได้เห็นหน้ากันนะครับก็ ไม่รู้เลย มีใครถามอะไรไหม อยากตอบอะไรไหมนะครับก็ถามมาได้นะครับก็ไม่รู้ว่า ก็พิชิตก็ขออนุญาตเซฮายแล้วก็ฝากความคิดถึงทุกคนด้วยนะครับคิดว่าปีหน้าพิชิตคงได้คงได้เจอกับพิชิตตัวเป็นๆนะครับที่งาน Block Mountain ที่เชียงใหม่นะครับคิดถึงน้องๆทุกคนนะครับ โอเคครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เป็นการพูดคุยเอาดกยกอีกเอา เป็นการพูดคุยกันแบบเรียวมากค่ะ อากาศทางนู้นเป็นยังไงบ้างคะ
ร้อนเยี่ยๆครับจังนี้ โชคดีโชคดีที่มีเบียร์นะครับ
คนที่อยู่ที่นี่หลายคนอิจฉานะคะ
ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ชื่อว่า Happy ไอ พี เอ แดกแล้วกัญชาชัดๆไอ้เหี้ย
เอาละค่ะเอาละค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณท่านค่ะ ก่อนที่จะไปไกลกว่านี้นะคะ ไปติดตามท่านเองละกันนะคะอากาศน่าจะดีน่าจะสดชื่นท่านวิทยากรที่อยู่ที่นี่น่าจะอิจฉานะคะที่จิบไปด้วยได้ <laughs> แล้วก็คุยไปด้วยได้นะคะสนุกสนานนะคะแล้วก็เอาประสบการณ์แล้วก็ความรู้แบบตรงๆเรียวๆมาฝากให้กับทุกๆท่านที่อยู่ที่นี่นะคะไปติดตามกันได้นะคะสำหรับ พันเอกดรวิชิตซ้ายเกล้านะคะแล้วก็ไปติดตาม ร้านของท่านอาจารย์ด้วยนะคะชิดเบียร์นะคะ